อ่ะเข้าฝั่งไหน ฝั่งผล ของกินเพียบนะครับผม ปลาสดก็มี แดดเดียวก็มีนะครับ นี่บอ โอ้โห อุ้ยปลาส้มก็มีนะครับ ปลาส้ม ในการเลย ใส่ อ๋อปีใหม่เนื้อย่างหมูกระทะ อืมมันเป็นอย่างนี้นี่เอง โอเค โอเคเดี๋ยวเลือกกันก่อนนะผมว่าจะสวด แบบไหนดี เอาเลือกเอานะครับ เอาแล้วแต่โยมนะผมชอบอะไรก็จัดไป โอ้ปลาหมึก ตึมนะครับ ชื่อร้านปีใหม่ เหนือกระทะ นะครับ อยู่ทางผ่าน ตรงข้ามกับร้านขายยานะครับผม บรรยากาศ อุ้ยหอยก็มีนะฝั่งโน้น เออว่ะ เจ้าถิ่นโอ้ยเจ้าถิ่นไม่เคยอาบน้ำตายแล้วเจ้าถิ่นเนี่ย
ขอบอกเลยอีก
ฮะ พอแล้วบ่ พอแล้วก็พอแล้วตัว อันเก่าก็เหลือมันบ่ เอออันเก่าก็เหลือเอาซ้ำที่ได้ละ
มันยังอีกบ่
เดี๋ยวสิหาซื้อปลาสมไปกินอยู่ห้อง เอาไปทอดกินปลาสม นี่เด้ นี่หยัง
เสียบได้
เอาไหมค้า แม่ค้าไปนู่นแล้ว ผสมติ เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งขนมนี้ก่อน
ฮะ
เข่งขนมสั้นไหมคือเป็นแซ่บ เท่าไหร่ครับเนี่ย
สิบบาท จ้าสิบบาทจ้ะ นี่เด้
อันนี้เท่าไหร่
สี่สิบจ้า
สิบ
ห้าสิบจ้า
นี่ยัง นี่ หมากอ๋อ สองถุงร้อยแปดสิบ เอาสองถุงแหละครับนะ เอาไปทอดกินอยู่กรุงเทพ สองถุงร้อยแปดสิบ พอค่า โอ้โห มารอบนี้หมดไปเท่าไหร่ หกร้อยนะผม ผักก็มี โอ้ สุดยอด อ่ะ ตอนนี้ก็เดินทางครับผม กลับ ภูมิลำเนานะครับ เจอกัน อี พี หน้าครับผม เดี๋ยวเดินทางกลับไปยังภูมิลำเนาก่อนนะครับ